ค่ะกราบสวัสดีนะ วันนี้มาสายหน่อยนะ เพราะว่าไปทำธุระมานะคะ เดี๋ยวเรากันด่วนๆกันเลยนะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะ นิเคอิเช้าวันที่ สิบสาม นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง เก้า ลูด แปด หก ห้า สี่ เจ็ด จับมัดกันเลยเด้อ เจาะ แปด เจ็ด เก้า หก สี่ เจ็ด นะ จีนเช้าวิ่ง สอง ลูด ห้า แล้วก็ สี่ เก้า หก เจ็ด จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น สอง ตัวบนล่าง วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น ห้า นะ แต่ว่า แอดบีเขียนผิดเป็น หก นะ ต่อมาเลยนะคะ ฮังเส็งเช้านะคะ วันที่หก วันที่ สิบสาม วิ่ง หก รูด ห้า นะคะ สี่ เจ็ด เก้า สอง จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น สอง ตัวบนล่าง วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น ห้า นะคะ ตัวเจาะ สอง ห้า เจ็ด เก้า หก สี่ นะ ต่อไป ต่อไปเป็นลาวทีวีนะคะ ออกประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง หก ลูด หนึ่ง นะคะ แปด เก้า สี่ ห้า จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น สอง ตัวบนล่างนะคะ
ที่เยอะขนาดเนี้ยทำไมไม่ปลูกต้นไม้บ้างเนี่ย
อายุมากแล้วปวดเอวปวดหลัง
อันนี้ก็น่าเล่น
เฮ้ย อันนี้ห้ามเล่น มันพังเธอต้องชดใช้นะ
อ่า ตามนี้เลยนะคะ เราจะมาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะ จีนนิเคอิเช้า
ทำไมไม่มีสิทธิ์ใช้
แล้วเราจะกินข้าวยังไงอ่ะ
ก็สั่งข้าวกินเองสิ
จีนเช้า
มีทุกตัวทำไมไม่ให้หนูใช้อ่ะ ใช้เสร็จหนูก็ทำความสะอาดเหมือนเดิมอ่ะ
ในสัญญาเช่า
ฮังเส็งเช้านะคะ ก็ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์และกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะ ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้เลยนะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะ